เมื่อวานนี้นะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้มาแล้วนะครับหลายคนบอกอยากจะฟังให้เข้าใจเพราะว่า คนเอาไปตีความและเอาไปแชร์เอาไปพูดกันเนี่ยสับสนปนเปมั่วไปหมดเลย
แล้วเมื่อวานนะคือไม่รู้ว่าด้วยการประชดหรือเปล่าเห็นในโซเชียลหลายคนเนี่ยนะคะโพสต์งานแต่งงาน แล้วก็บรรยายว่าอุ้ยแขกบ่าวสาวทุกคนชื่นมื่นมากแต่เบลอหน้าทุกคนหมดเลยเบลอหน้าหมดเลยจนไม่เห็นหน้าหรือหรือมีอันนึงบอกว่าเป็นร้านอาหารแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะแล้วเบลอหน้าลูกค้าหมดเลยเพราะบอกว่าเขาพร้อมรับกับกฎหมาย
อ๋อ เบอร์หน้าหมดเลย อืม
PDPA
ครับ
แล้วมองว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยสำหรับผู้ประกอบการที่เท่าที่นั้นเห็นนะเขาบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ทำให้เขาแย่เลยเพราะว่าไม่สามารถที่จะทำให้ได้เห็นภาพบรรยากาศว่าลูกค้าของเขาเนี่ยมีความสุขมากน้อยแค่ไหน
ฮะ โอ้นะฮะเอาเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจ
ค่ะ
เรื่องนี้จริงๆกับผู้รู้นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ผู้อยากรู้หรือผู้ ผู้แสดงตนเป็นผู้รู้ไม่ใช่อันนี้คืออาจารย์ท่านนี้นะครับท่านทำงานเรื่องแบบนี้มานานมากนะครับแล้วเราก็เคยคุยกับท่านหลายครั้งแล้วนะครับดอกเตอร์ปริญญาหอมอเนกนะครับท่านเป็น กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ คณะกรรมการกำกับสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับไปพูดคุยกับอาจารย์เลยครับสวัสดีครับอาจารย์ปริญญาครับ
สวัสดีครับผมครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์
ครับ อาจารย์ครับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือตอนนี้คน
ครับ
จำชื่อย่อกันนะฮะ PDPA เนี่ยอยากให้อาจารย์อธิบาย คร่าวๆก่อนว่ามันมีกฎหมายเนี้ยมันมีขึ้นมาเพื่ออะไรครับอาจารย์ครับ
คือกฎหมายนี้จริงๆแล้วเป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับเพราะว่าชื่อกฎหมายก็บอกอยู่แล้วครับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ ปกติข้อมูลพวกเราเนี่ยมักจะไปอยู่ในมือคนอื่นถูกไหมครับ
ครับ
ไม่เป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อีเมลอะไรต่างๆเราไปสมัครนู่นสมัครนี่อะไรไว้เนี่ยอยู่มาวันหนึ่งก็มีคนโทรศัพท์มาหาเราโทรมาขายนู่นขายนี่ผมว่า อ่าทั้งสองท่านคงเคยได้รับโทรศัพท์แปลกๆโทรมา
ครับบ่อยเลยครับ
บ่อยค่ะ
คำถามในใจเราทุกครั้งก็จะถามว่าเออ คุณไปได้เบอร์ผมมาจากไหนอะไรเงี้ย
อืม
แต่หลังจากวันที่หนึ่งวันนี้แล้วเนี่ยนะครับประเทศไทยของเราจะมีกฎหมายที่คุ้มครองประชาชนครับว่าคุณจะเอาข้อมูลของบุคคลเนี่ยไปใช้โดยเจ้าของเขาไม่ยินยอมไม่อนุญาตไม่ได้แล้วนะ
ครับ
อะไรแบบนี้ครับ จริงๆมันมีประโยชน์ครับ
ฮะ อืม
ค่ะ
อ่านี่คือที่มาที่ไปว่าสิทธิ์ของผู้คนต้องมีคนคุ้มครองข้อมูลตัวบุคคลครับ
แต่ว่า ค่ะ อืมค่ะทีนี้ประเด็นสำคัญค่ะอาจารย์ที่มีคนเขาอาจจะอาจจะกังวลแล้วก็อาจจะมีความเข้าใจที่ ถูกต้องไม่ถูกต้องปะปนกันไปก็คือว่าด้วยความที่ยุคนี้เป็นยุคโซเชียลมีเดียนะคะหลายคนก็จะมีการเซลฟี่บ้างถ่ายรูปบ้างถ่ายคลิปบ้างแล้วก็พอมีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาคนกังวลว่าแปลว่าฉันจะไม่สามารถที่จะ ถ่ายติดหน้าคนอื่นขึ้นไปบนโซเชียลได้เลยหรือเปล่าจริงๆข้อที่จริงของกฎหมายฉบับนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
อ่าครับข้อเท็จจริงนะครับเพื่อความสบายใจทุกท่านผมก็เห็นมีมในติ๊กต็อก ติ๊กต็อก เหมือนกันนะครับ ไม่ไม่จริงนะฮะไม่จริงที่ว่า ห้ามถ่ายรูปหรือว่าติดกล้องวงจรปิดในบ้านไม่ได้อะไรต่างๆพวกนี้ต้องไปบอกโจรอะไรเงี้ยไม่จริงนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ บิดเบือนแล้วก็ไม่มีความเป็นจริงเลยจริงๆแล้วเนี่ย การถ่ายภาพหรือว่าการติดกล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ยทำได้ตามปกติฮะ เพียงแต่ว่าหลังจากกฎหมายที่ฉบับนี้ออกมาแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง
ครับ
ตรงที่ว่ารูปที่เราถ่ายไปเนี่ยฮะเรา เรามีการติดคนอื่นไปอยู่ในภาพหรือเปล่า บางทีเราถ่ายไปเนี่ยแล้วมันติดคนอื่นด้วยที่ background เราอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นคนอื่นคราวนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยตามมารยาทสังคมทั่วไปโลกสากลโลกเนี่ยคือเวลาภาพไปลงในสื่อที่เป็นโซเชียลมีเดีย public เนี่ย เราก็มักจะเบลอหน้าคนอื่นไว้ก่อนหรือว่าเราถ่ายรูปติดรถคนคันนึง เรามักจะเบลอไอ้ทะเบียนรถ
ค่ะ
ทะเบียนรถอืมอืม
นะฮะ อ่าเคยเคยเคยเห็นใน Google Earth Street View ไหมฮะ Google Map
ครับ
ค่ะ
พอเรากดเข้าไปส่องในซอยในถนนเนี่ยเห็นคนเดินเต็มเลยรถเต็มเลยแต่พอกดไปดูเนี่ยไม่เห็นหน้าใครสักคนเลย ไม่เห็นหน้าไม่เห็นทะเบียนรถเลยก็เป็นสากลโลกตรงนี้ครับเพราะ
อืม ค่ะ
ครับ
นั้นก็คือระมัดระวังนิดนึงนะครับว่าเออ ไม่ทำให้ใครที่อยู่ในรูปนั้นเนี่ยมีความเดือดร้อนและยิ่งกล้องในบ้านเรานี่ไม่ไม่ต้องบอกอะไรใครเลยเพราะว่ามันอยู่ในภายในบ้านเราเองหรือว่าเราถ่ายรูปกับครอบครัว อะไรกันเองเพื่อเอาไว้ดูกันเองอะไรเงี้ยมันไม่ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับไม่จำเป็นต้องไปไปแจ้งไปอะไรแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายครับครับผม
ฮะเอ๊ะตรงนี้อาจารย์ที่ที่เราพูดมาเนี่ยมันมี
ค่ะ
บรรจุไว้ในเป็นข้อความในกฎหมายเลยหรือเปล่าหรือยังไงครับที่ไอ้เรื่องเกี่ยวกับถ่ายภาพแล้วไปติดคนอื่นอ่าต้องระมัดระวังหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ครับอาจารย์รวมถึงเรื่องกล้องวงจรปิดด้วย
คือมีความในกฎหมายเนี่ยที่บอกว่าการเก็บนะฮะเก็บรวบรวมข้อมูลใช้ แล้วก็เผยแพร่เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องเพื่อประโยชน์ส่วนส่วนตนส่วนบุคคลครอบครัวของเราเนี่ย
ครับ
นะครับไม่มีผลกระทบกับคนอื่นเนี่ย เป็นข้อยกเว้นครับเป็นข้อกลับกลายเป็น
ครับ
อืม
ข้อยกเว้นครับ
อื
อืม
ไม่ได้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 บอกว่าห้ามทำเลยครับไม่มีเลยครับตรงข้ามเลยครับ
ม อืม
ครับผมครับ
ค่ะ สมมุติว่าดิฉันไป ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งแล้วก็ข้างหลังก็เนี่ยก็จะมีคนเยอะแยะแล้วก็ติดหน้าคนอื่นมาแล้วดิฉันก็ไม่ได้ไม่ได้เบลอหน้าคนอื่นเนี่ยแล้วเอาภาพนั้นแชร์ขึ้นโซเชียลใน Facebook ส่วนตัวดิฉันเองว่าอุ๊ยดิฉันไปเที่ยวมาอย่างนี้ผิดไหมคะอาจารย์จำเป็นจะต้องเบลอหน้าไหมอะคะ
คือ ถามว่าคนที่อยู่ในภาพนั้นมีความเสียหายอะไรไหมครับ
อืม
มีไหมครับ
ถ้าสมมุติว่าไม่ไม่มีเพราะเขาก็ไปเที่ยวเหมือนกันนะคะไม่ได้มีอะไรต้องปิดบัง
ครับครับไม่ไม่ไม่มีก็ไม่มีความผิดครับ
อ๋
อืม
ครับ
อ
ฮะ
ถ้าไม่มีก็มีความผิดเราเราอย่าไปอย่าไปซีเรียสมากตรงนี้ครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าถ้าคนอยู่ภาพนั้นเขาเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ย เขาบอกว่าเราเอาหน้าเขาไปขึ้นโดยที่เราไม่ได้ขอเขาก่อนเนี่ย
อืม
เขาอาจจะมาอ่าฟ้องละเมิดเราได้ฮะถ้าเขาเสียหายนะครับ
อืม
ฮะ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคุณว่าคนที่อยู่ในภาพนั้นเขาเสียหาย หรือเปล่าอันนี้เราบอกไม่ได้ถูกไหม
ฮะ
อืม
ว่าภาพเขาหลุดไปแล้วมันเสียหายหรือเปล่าบอกไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเที่ยวงานต่างๆเนี่ยงานมอเตอร์โชว์ งานเปิดตัว Apple Store ที่ไอคอนสยามผมยกตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
เขาจะมีการแปะป้ายไว้หน้างานว่า อ่าในบริเวณงานเนี่ยมีกล้องวงจรปิดนะถ้าคุณเข้าไปในงานแล้วเนี่ยเราจะบันทึกกิจกรรมของคุณนะให้คุณรับทราบไว้
อืมอืม
อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้าติดป้ายอย่างนี้นะต่อไปเวลาเดินเข้าไปในงานเนี่ย
อืม
เราก็ต้องรู้แล้วว่าเออเขามีการบันทึกนะแล้วก็เจ้าของงานที่ ได้บอกกล่าวเล่าสืบกับคนที่มางานไว้แล้วเนี่ยก็ไม่มีความผิดอะไรครับ
ฮะ
ครับ
อันนี้คือคือใน
อืม
ในอันนี้ยกตัวอย่างครับ
ที่ ฮะอย่างในอย่างที่อาจารย์กรุณายกตัวอย่างนี่คืออย่างกล้องวงจรปิดเวลาเราไปงานอย่างเงี้ยอันนั้นคือที่สาธารณะถูกต้องไหมครับถือเป็นที่สาธารณะ
ที่สาธารณะหมดเลยครับที่สาธารณะหมดเลย
เอ่อต้องต้องต้องแจ้งถ้าตามกฎหมายใหม่ต้องแจ้ง
ใช่ครับต้องต้องบอกกล่าวเล่าสืบกันนิดนึงครับให้รู้ว่าอ่ามี
อ่า
มีกล้องนะอะไรเงี้ยครับครับแค่นั้นเองครับ
ฮะ แต่ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยนะผมติดไว้เอ่อก็ไม่ต้องไปแปะหน้าบ้านเหมือนเหมือนที่หลายคนทำ TikTok ล้อเลียนกันตรงนี้ไม่ต้องไปแตะขนาดนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่ครับจริงๆแล้วจริงๆแล้วเรื่องโทษตามกฎหมายเนี่ย
ปกติ
มันมีเรื่องของของของความเจตนาด้วยถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
องค์ประกอบของคดีอาญาอะไรพวกนี้มันมีเรื่องเจตนาแต่เราถ่ายรูปถ่ายคลิปติดบุคคลอื่นที่ถามมาเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้เจตนาครับถูกไหมครับ
อ
อืมื
ม
อ่าแล้วก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายอะไรเลยกับคนที่ถูกถ่ายเนี่ย สามารถทำได้ครับหากเป็นการใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวเพราะว่าในกฎหมายเนี่ยมีมาตราสี่
ค่ะ
เขียนไว้นะฮะผมผมอ่านให้ฟังเลยแล้วกันทุกคนจะ
ค่ะ
ครับ
สบายใจนะฮะ พระราชบัญญัตินี้ไม่ใช้บังคับแก่ การเก็บรวบรวมใช้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลที่ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือเพื่อกิจกรรมในครอบครัวของบุคคลนั้นเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็
อืม
อืมค่ะ
จึงจึงจึงมีข้อยกเว้นอยู่ในมาตราสี่วงเล็บหนึ่งอยู่แล้วครับ
ฮะ
ค่ะ อาจารย์คะทีนี้อีกหนึ่งกรณีค่ะ กรณีของร้านค้า อย่างที่เรียนยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ เพราะว่าไปเห็นตัวอย่างในใน Facebook ของร้านค้าร้านหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาก็ขายขายเนื้อย่างนะ แล้วเขาก็จะเป็นแบบเอาภาพลูกค้าที่กินร้านของเขาเยอะแยะมากมาย
ฮะ
แล้วก็เอาภาพมามาโชว์บอกว่าเนี่ยร้านเขามีลูกค้าเยอะ แล้วเขาเบลอหน้าลูกค้าหมดเลย เขาบอกว่าอันเนี้ยเขาถ่ายเพื่อใช้ในการพาณิชย์ อันนี้เราชัดเจน
ครับ
เพราะว่าเป็นการบอกว่าร้านเขามีลูกค้าเยอะ เขาก็เลยเบลอหน้าลูกค้าหมดเลย ทีนี้ถามอาจารย์ว่ามันมีความจำเป็นจะต้องเบลอหน้าลูกค้าไหมถ้า เจ้าของร้านขออนุญาตลูกค้า
อืม
ว่าจะขอเอาภาพนี้เอาไปใช้ใน Facebook แบบนี้ค่ะ แล้วเขาอนุญาตเนี่ย อันนี้คือไม่ต้องเบลอหรือต้องเบลอคะ
คืออย่างนี้ครับอ่าเวลาเราไปร้านอาหารเนี่ยบางทีเราก็อยากจะมีความเป็นส่วนตัวถูกไหมครับ
ค่ะ
นะครับสมมุติเป็นข้าราชการแล้วมากินตอนเวลาทำงานเวลากลางวันอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างนี้มันก็ไม่ดีแล้วถูกไหมฮะหรือว่าบางคนบอกว่า
ฮะ
บอกที่บ้านว่าไปที่นี่แต่จริงแล้วตัวไปโผล่อีกที่หนึ่งแล้วภาพขึ้น public อย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะมีความเป็น private นะครับไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองมาที่ไหนทำอะไรเพราะนั้นการที่ขออนุญาตลูกค้าก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วมันเป็นหลักการตามกฎหมายเลยถ้าเกิด
ค่ะ อืม อืม
ขออนุญาตลูกค้าว่าเดี๋ยวจะมีการถ่ายโปรโมทร้านนะครับทุกท่านไม่มีใคร
อืม
อ่าขัดอ่าไม่มีใครไม่โอเคใช่ไหมครับอย่างนี้ลงได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ
อืม
อืมอืม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าหมดรูปนั้นมีคนห้าคนสมมตินะฮะ มีอยู่สองคนบอกว่าไม่ได้ครับไม่ไม่โอเคฮะ อีกสามคนบอกโอเคก็ต้องเบลอหน้าสองคนนั้นไว้
อ๋
แล้วสามคนนั้นก็ไม่ต้องเบลอว่าเขา
อ่า
อ
ยอมถูกไหมฮะ
ฮะก็
อืม
อ่าหรือในทางปฏิบัติก็ก็สามารถจะทำทำได้ว่าถ้าเขาจะเขาแบบเขาเบลอลูกค้าเขาเขาหมด
ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของ
แล้วเขาโปรโมทร้านเขาอย่างนี้แปลว่าเขาก็เคารพสิทธิ์ของของลูกค้าเขาก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
อ่า
อืม อืม
ฮะฮะคือคืออย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างว่าลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะบอกว่าให้คุณอย่าถ่ายผมไปนะ
อืม
อะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้เลยครับ
อ่าก็เป็นอืม
ผมยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งเอาเห็นภาพชัดเลยแล้วกันสมมุติไปออกรถนะฮะ
นิดนิดนึงอ่ะมีคุณผู้ชมถามมา ครับ
บางคนไปออกรถเบนซ์คันละสามสี่ล้านอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วเจ้าของอู่รถเนี่ยเจ้าของขายคนขายรถเนี่ยมักจะขอถ่ายรูปใช่ไหมครับเคยเห็นใช่ไหมครับ
ฮะ
อาใช่ๆ
อ่าฮะฮะฮะ
มีมอบกุญแจครับ ถ่ายรูปเต็มที่เลยครับบางคนเขาก็ชอบโชว์เขาบอกเอาเลยเต็มที่เลยบางคนเขาบอกเขาไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขามาออกรถราคาเป็นหลายล้านแบบนี้
ครับ อ่า
อื
ฮะ
เขาไม่อยากโชว์ร่ำโชว์รวยเขาไม่อยาก
ม
ให้เอาไปลงอันนี้คือเจ้าของบริษัทขายรถเนี่ยก็ต้องมีวิจารณญาณและเข้าใจกฎหมายแล้วว่า ต้องขอจริงๆควรจะเป็นลายลักษณ์อักษรเลย ว่าวันนี้คุณมารับรถไปแล้วทางบริษัทจะขอนำข้อมูลคุณไปเพื่อใช้ในการตลาดอะไรให้เซ็นอย่างเงี้ยอันเงี้ยชัวร์สุด
อืม
อืม
เลย แต่ไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
ว่าถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเจ้าของเจ้าของรถไปลูกขับรถออกไปรีบเอารูปเข้าไปลงโดยที่เขาไม่ทราบมาก่อนอันนี้อย่างนี้ไม่ได้ครับ
ฮะ
ครับครับผม
ครับอาจารย์มีมีคุณผู้ชมถามมาบอกว่าอย่างว่า ถ่ายรูปคนคือไปเที่ยวในสวนสาธารณะแล้วเจอคนทำผิดคือทิ้งขยะ บนพื้นเลยอย่างเงี้ย ได้ไหมครับ แล้วไปโพสต์ว่าเนี่ยคนนี้ทำผิดกฎหมายอย่างงู้นอย่างนี้ถือว่าเป็นการประจานถือว่าผิดไหมตามถ้าตามเอาตามพรบนี้
อืม
ก็คืออย่างที่บอก ว่าถ้าเกิดถ่ายรูปเก็บเก็บข้อมูลเนี่ยไหมครับเอามาใช้เอามาเปิดเผยที่ครบเลยใช่ไหมครับตั้งแต่กดชัตเตอร์เก็บข้อมูลเข้ามาในมือถือเรา
ฮะ
เอามาใช้ในการเผยแพร่ว่าคนนั้นทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
ฮะ
เราก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนถูกไหมครับจริงๆแล้วตามหลักการนะ
อืม
ใจเขาใจเราอ่ะสมมติเป็นเราอ่ะเราไปทำอะไรเปิ่นๆในที่สาธารณะแล้วมีคนมาถ่ายรูปเรา แล้วอันนั้นมันไม่ค่อยดีอ่ะแล้วโพสต์ทำให้เราเสียชื่อเสียงเนี่ยอันนี้มันก็เต็มๆอยู่แล้ว
อ่
อ
ถูกไหมครับแต่จริงๆมี
า
ืม
กฎหมายอ่า อ่าฟ้องแพ่งนะครับอ่ามาตรา สี่สองศูนย์ อีก นะครับกฎหมายด้านการละเมิดอีกว่าอ่าไปละเมิดไม่ว่าจะเจตนา
อ่าอ่า
ไม่เจตนาแล้วทำให้เกิดความเสียหายประมาทเลินเล่ออะไรต่างๆเนี่ย เราก็ทราบกัน
ฮะ
อืม
อยู่แล้วว่ามันมีกฎหมายพวกนี้เพราะนั้นจริงแล้วสิ่งที่เราจะถ่ายใครแล้วอยู่เอาเอาไปลงแถมไปบูลลี่เขาอีกเนี่ย
อื
จริงๆเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ควร
อืม
ม
ทำอยู่แล้วทั้งทาง
ครับ
อืม
ทั้งทางเอธิกและก็ทั้งทางกฎหมายครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
อาจารย์คะ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงนอกจากเรื่องของการถ่ายภาพแล้วเนี่ย เรื่องการโทรศัพท์ที่เอาข้อมูลส่วนตัวของเรา เรา เราเน้นก็พอทราบว่ามีการเอาขาย มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ทีนี้พอหลังจากที่กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้ ถ้ายังมีคนโทรมา
อืม
แล้วมันเป็นบริษัทที่เราไม่เคยให้ข้อมูลเนี่ยเราทำอะไรกับเขาได้บ้างคะ
เราอันนี้คืออย่างนี้ฮะเราเราทราบไหมครับว่าบริษัทนั้นคือบริษัทอะไรทราบใช่ไหมครับ
ค่ะทราบค่ะ
เพราะเขาบอกว่าเขาโทรมาจากบริษัทนี้บริษัทนั้นขายนู่นขายนี่ถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เราบอกเขาได้เลยว่าให้ยุติการกระทำตรงนั้นครับเพราะเขาทำไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะว่าเขาได้ข้อมูลเรามาโดยมิชอบเราไม่ได้อนุญาตให้เขาเอาข้อมูลเรามาเพราะนั้น เราแทนที่จะไปถามว่ารู้เบอร์ผมได้ไงเนี่ยไม่ต้องถามนะครับ
ค่ะ
คงสามารถจะทำเรื่องร้องเรียนหรืออะไรก็ทำได้เลยเพราะว่า อันนี้ผิดกฎหมายแน่นอนครับ
เราไปเราไปร้องเรียนได้ที่ไหนคะอาจารย์ในการดำเนินการ
ฮะ
คือคือตอนนี้เป็นอย่างนี้ฮะถ้าเกิดว่าโทษเนี่ยในเดี๋ยวเอาเข้าใจพรบนิดนึงนะพรบมีโทษสามอย่างคือโทษทางแพ่ง
เอาผิดกับบริษัทนั้นๆนะคะ
โทษทางอาญา แล้วก็โทษทางปกครอง นะครับถ้าเขาทำผิดข้อมาตราที่เกี่ยวกับข้อหมายเกี่ยวกับโทษทางปกครองเนี่ย
ค่ะ
ร้องได้ที่สคสครับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์ราชการนะครับมีท่าน รองปลัดเป็นเป็นรักษาการเลขาอยู่แต่ต้องย้ำนิดนึงนะครับต้องเป็นโทษทางปกครองนะครับ ที่เกี่ยวกับสำนักงานแต่ถ้าเป็นโทษทางแพ่งเนี่ยโทษละเมิดเนี่ย นะครับเราแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตราสี่สองศูนย์เนี่ยคือคุณก็แจ้งความตามปกติได้เลย นะครับเพราะว่ามัน
อ๋อ
ฮะ
มีเรื่องเกี่ยวกับศาลแพ่งอะไรอยู่แล้วก็ว่ากันไปเลยอันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปแจ้งที่สำนักงานครับผม
ครับ
อ๋อ
เอ๊ะอาจารย์ยกตัวอย่างนิดนึงครับโทษทางปกครองในกรณีที่เกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้เผื่อคุณผู้ชมอาจจะฟังแล้วอันไหนมันเข้าข่ายไม่เข้าข่ายยังไงจะได้ไปร้องถูก
ครับ คือโทษทางปกครองเนี่ยคือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะ พบว่าเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับในยุโรปเนี่ยมีกฎหมายชื่อว่า
ฮะ
จี ดี พี อาร์ นะออกตั้งแต่ปีคศสองพันสิบหกนะครับใช้สองพันสิบแปด นะซึ่งถ้าเกิดใครบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีลูกค้าเยอะถูกไหมครับเพราะบริษัทใหญ่ๆเนี่ยลูกค้าเป็นพันเป็นหมื่นเลยส่วนใหญ่แล้วเขาเป็น Data Controller เป็นผู้ เก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆผู้ควบคุมข้อมูลมีสิทธิ์มีอำนาจในข้อมูลนั้นจากนั้นเนี่ยเอาข้อมูลให้บุคคลที่สาม หรือว่าไม่ดูแลข้อมูลที่เป็น sensitive data ข้อมูลที่มีความอ่อนไหวพวก เชื้อชาติศาสนา นะครับ รสนิยมทางเพศหรือข้อมูลชีวภาพพวก biometric อะไรต่างๆพวกนี้ บริษัทต่างๆเหล่านี้จะต้องมีการรับผิดชอบเก็บข้อมูลนี้ให้มีความมั่นคงปลอดภัยก่อน คือไม่ใช่แบบโอ้โหไม่มีการป้องกันเลยแฮกเกอร์มาดูดข้อมูลไปเคยได้ยินข่าวไหมครับที่ว่าข้อมูลรั่วไหล
ฮะ
เราได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมครับว่าแฮกเกอร์มาเจาะบริษัทนู้นบริษัทนี้อ่ะหลังจากวันที่หนึ่งมิถุนายนแล้วเนี่ย
ครับ
ผู้ควบคุมข้อมูลเหล่านี้ต้องรับผิดชอบในข้อมูลพวกนี้ละ ว่าต้องเก็บให้มันปลอดภัย
อืม
นะครับถ้าพบว่าเก็บไม่ปลอดภัยไม่เป็นไปตามมาตรฐานในในกฎหมายที่ได้กำหนด ไว้เนี่ยก็จะต้องโดนโทษทางปกครองละ ก็มีเรื่องราวพวกนี้เข้ามาแล้วฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ ที่คณะกรรมการก็จะมีคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงรู้ต่างๆมา ตัดสินอีกทีหนึ่งว่าการที่คุณทำผิดตรงเนี้ย คุณมีความผิด จริงไหมคุณสรุปแล้วคุณผิดแน่นอนไหมจะมีคณะกรรมการมาตัดสินไม่ใช่แบบว่า ถ้าเลขาบอกผิดก็คือผิดอะไรเงี้ยมันจะมีเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะนั้นจะเลยบอกว่าประชาชนเราสบายใจได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ที่ผิดกฎหมาย
ครับ
พี ดี พี เอ กันทั่วโลกเนี่ยจะเป็นองค์กรครับ จะจะไม่จะไม่ใช่จะไม่ใช่ตัวบุคคลมีเรื่องตัวบุคคลมีเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างน้อยครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้ศึกษาพรบ
ฮะ ครับ
คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับตอนนี้เข้าไปพิมพ์ใน Google แล้วก็ไป search อยู่ในราชกิจจานุเบกษานะครับมันจะมีบอกว่าโทษทางปกครองเนี่ยมีอะไรบ้างครับรายละเอียดเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับทีนี้อาจารย์ครับอีกคำถามหนึ่งอาจารย์จะมีคำถามเยอะหน่อยเพราะว่าอย่างที่เกี่ยวข้องกับเราเลยเนี่ยในอาชีพเราเนี่ย พวกภาพอินเสิร์ตที่เอามาออกในรายการทีวีต่างๆแบบนี้นะครับซึ่งบางที สมมติเราคุยเรื่องนี้เราก็จะมีภาพคนใช้มือถงมือถืออะไรต่างๆเนี่ยโดยที่อาจจะคนที่อยู่ในภาพเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขามาออกข่าวในรายการเราเนี่ยไอ้แบบเนี้ยจะจะเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
อ่าโอเคครับ คือ ผมเนี่ยยกตัวอย่างนะฮะผมเป็นคนที่ถูกสัมภาษณ์บ่อยนะฮะแล้วก็
ฮะ
แล้วก็ผมเจอสำนักข่าวหนึ่งเป็นของต่างประเทศนะฮะ ก่อนที่เขาจะมาบันทึกภาพผมเนี่ยแทนที่เขาจะมาสัมภาษณ์ผมเลยใช่ไหม เขาก็มีกระดาษมาแผ่นหนึ่งบอกว่าไอ้คอนเทนต์ทุกอย่างที่อยู่ในรายการเขาเนี่ย รวมทั้งสัมภาษณ์ตรงรวมทั้ง insert เข้ามาที่ออฟฟิศผมเขา insert เยอะมากเลย ไปถ่ายคนนั่งทำงาน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็บอกว่าให้ผมมายินยอมผมก็บอกผมก็บอกว่าไอ้ตัวผมเองอ่ะผมยอมได้เลยเพราะว่าตัวเราเองที่ส่วนส่วนคนเราใช่ไหมแต่พนักงานเรานั่งกันอยู่สี่ห้าคนเนี่ย
ครับ
เขาเขายินยอมหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องไปบอกพนักงานเราก่อนคุยกับฝ่ายคนก่อนว่าอันนี้จะมีคนมาถ่ายทำที่ออฟฟิศนะ ทุกคนจะกลาย
อืม
อืม
สภาพเป็นนางแบบนายแบบทันทีเลย นะครับอ่า
อืม ค่ะ
ยินยอมกันหรือเปล่าอ่าถ้าคนไหนไม่ยอมเขาก็บอกว่าอ่า ขออนุญาตลุกจากที่นั่งไปไปห้องน้ำหรือว่าออกไปพักก่อนอะไรก่อนก็คือเฉพาะเหลือคนที่คิดว่าเขาออกทีวีแล้วเขาไม่ติดอะไรอ่ะวันนั้นเสื้อผ้าหน้าผมเขาเขาดูดีนะ เขาก็ยินดีที่ออกทีวีแล้วแล้วทำแบบนี้ครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยบอกตรงทำได้ยาก ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่ามาถึงปุ๊บ
ค่ะ
อินเสิร์ตกันถ่ายกันอะไรกันก็ ก็คิดว่าคงไม่เป็นไรมั้ง นะครับอ่าอย่างเงี้ยหรือว่าเจ้าของกิจการอย่างอย่างอย่างเราเนี่ย
อืม
อ้าวจะถ่ายออฟฟิศนะอาจารย์นะเอาเอาเลยถ่ายเลยบางทีมันจะเป็นอะไรที่แบบกันเองแบบสไตล์เราไทยๆอ่ะแต่บางทีมีพนักงานมีคนนั่งอยู่ในนั้นน่ะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยพนักงานคนก็เป็นส่วนบุคคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือพนักงานก็คือ
อืมๆ
อืมอืมอืม
ข้อมูลส่วนบุคคลของเขาหน้าเขา
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับมันมันจะออกทีวีอ่ะจริงๆเราก็ต้องบอกกล่าวเล่าสิทธิ์เขาก่อนว่า
ค่ะ
อ่าถึงแม้เราจะเป็นอ่าเจ้านายเขาหรือว่าเป็นผู้บริหารเนี่ยแต่เราบอกวันนี้จะมีการถ่ายทำนะเก้านาฬิกาถึงเก้านาฬิกาสามสิบนาทีใครที่นั่งอยู่ตรงนี้จะถูกนำภาพไปออกในในในสื่อในสื่อในอะไรนะก็ขอกันสักหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ฮะ
อืมทีนี้ค่ะค่ะ
นะครับอ่าแต่แต่บางครั้งเนี่ยมันก็มีเรื่องที่แบบว่าไม่ใช่อินเสิร์ตแต่ว่า เป็นเรื่องที่ว่าพุทธเราไปเราไปงานงานแห่งหนึ่งนะครับเมื่อวันก่อนผมไปงานศพมานะครับแล้วก็ทีมงานก็นักข่าวก็ไปถ่ายภาพอ่างานศพนั้น
ค่ะ อืม
นะครับแล้วเอามานำมาออกข่าวเนี่ย
ค่ะ
อันนี้มันเป็นการปฏิบัติงานหน้าที่สื่อมวลชนตามจรรยาบรรณ นะครับตามสุจริตของสื่อมวลชนมาตรฐานอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็ไม่ผิดครับเพราะว่าผมเองหน้าผมก็ไปโผล่ใน
อืม
งานศพก็มีคนโทรศัพท์มาหาผมว่าคุณปิยาคุณปิยาไปงานศพที่วัดนี้เวลานี้ใช่ไหม
อ๋อ
เห็นในเห็นในทีวีนะอันนี้ยกตัวยกตัวอย่างเลย นะเพราะการปฏิบัติงานหน้าที่ของสื่อมวลชนก็ถูกยกเว้นในมาตราสี่เช่นเดียวกันครับผมครับ
อืม อ๋อแต่ถ้าสมมุตินะคะในกรณีที่ไปติดคนบางคนที่เขาไม่เต็มใจเขาก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาที่สถานีเพื่อที่จะให้ลบภาพอินเสิร์ตนั้นออกก็มีสิทธิ์ในการที่จะทำอย่างนั้นได้
ครับผม อืม ใช่ครับถ้าเราลบออกแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรครับครับ
ครับ
ครับ
อืม
ครับอาจารย์ขอขออีกสักหนึ่งคำถามนะครับจากคุณผู้ชม พลเมืองดีที่ไปแอบถ่ายการกระทำความผิดแต่ว่าไม่ได้ไปเผยแพร่นะส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแบบนี้ได้ไหม
อืม
อ่าเมื่อคืนนี้พอออกรายการก็มีคนถามคำถามนี้เหมือนกัน <laughs> คือเราถ่ายภาพที่คนทำผิดเราเรา justify เขาแล้วว่าเขาผิดใช่ไหม
อืม
มันต้องลงต้องลงรายละเอียดก่อนคือเขาบอกเขาทำเนี่ยเขาไม่ผิดอ่ะ
แต่นี่เป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าอะไรเงี้ยอาจารย์
เขาบอกเขาข้ามถนนไม่ได้ข้ามทางม้าลายเนี่ยเขาผิดไหมอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าบางคนเขาคิดว่าเขาตัวเขาไม่ผิดถูกไหมครับ
อ่าอ่า ครับ
อ่ามันต้องต้องดูที่ว่าคือเราเราเนี่ยเป็นเราเป็นเราเป็นคนตัดสินหรือเปล่า ว่าที่ใครที่เขาทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ผิด
อืม
จริงๆแล้วมันมันมีสามศาลถูกไหมครับ มีศาลแพ่งศาลอาญามีทนายมีอัยการพิพากษาบางทีคนทำผิดกฎหมายอัยการสั่งไม่ฟ้องเขาก็ไม่ผิดแล้วถูกไหมครับ
ฮะ
อ่าเพราะนั้นมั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 นตัดสินกันไม่ได้อย่างชลฉบับนี้เพิ่งออกมาครับใช้วันนี้ยังไม่รู้เลยครับว่า บางอย่างที่ทำเนี่ยมันเกย์แอเรียไม่รู้ผิดหรือถูก ส่วนใหญ่ประเทศไทยเราเนี่ยจะเอาคำตัดสินของศาลฎีกา
อืม
เป็นหลักแล้วมีฎีกาหมายเลขนี้หมายเลขนี้ อันนี้คือมีความผิดเพื่อจะเป็นอ้างที่อ้างอิง เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมคิดว่าเราไม่ควรจะไปในทางที่ว่า มันผิด หรือถูกหรืออะไรแต่เราใจเขาใจเรานะเราถามความเหมาะสมดูเราบอกคนนี้ไปทำอะไรไม่รู้เราจะถ่ายเลยเราจะแฉเลยเราจะไลฟ์สดเลย โดยที่เจ้าของเขาไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยไม่รู้ตัวมาก่อนเลยเนี่ยอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ควรทำหรือเปล่า
อืม อืม
อันนี้เราต้องใช้วิทยาญาณของเราดู
ครับครับ
นะครับอันนี้ก็อยากจะฝาก
ค่ะ
ครับผม
ไว้ว่าก่อนที่เราจะแชร์จะโพสต์จะไลฟ์จะทำอะไรเนี่ยมันทำให้คนในนั้นเนี่ย มีความเดือดร้อนหรือเปล่าแต่ถ้าบอกว่าคนที่โจรกำลังปีนกำแพงบ้านเราอยู่เราจะถ่ายอันนั้นเราก็ย่อมสามารถถ่ายได้อยู่แล้วเพื่อเก็บเป็นหลักฐานไว้เวลา
อืม ค่ะ
แจ้งความจะได้บอกว่าอะไรมีคนที่มาบุกรุกบ้านเรานะฮะ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าตำรวจต้องการประกาศว่าคนนี้เป็นอาชญากร
ครับ
นะครับเป็นเป็นโจรอ่ะ เข้ามาแล้วต้องการจะพับลิกหน้าก็เหมือนกับประกาศแจ้งความว่าคนหน้าตาเนี้ยใครพบใครเจอให้แจ้งที่สอนอนั้นสอนอนี้ก็เป็นเรื่อง ปกติทั่วไปเป็นการทำคดีความอยู่แล้วที่ว่า มีมีหมายจับคนนั้นคนนี้ก็ประกาศหน้าคนนั้นขึ้นไปในในพับลิกก็เป็นเรื่องปกติครับครับ
ฮะ ครับ ครับผมเอาละครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ